อ่ะเคยลงวิดีโอหลายๆวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจนะคะ ซึ่งอ่ะก็มีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างจะบ่อยนะคะ ว่าเขาไม่ยอมไม่ยอมให้เราไป เขารั้งเราอยู่ เขายังไงก็เขาก็ไม่ยอมให้เราไปนะคะ ก็เช่นเดียวกับคอมเมนต์นี้ที่ได้มีการคอมเมนต์นะคะ ซึ่งได้หยิบยกมาเป็นตัวอย่างในหลายๆคอมเมนต์นะคะ ซึ่งพูดเป็นในทิศทางเดียวกันว่าเขาไม่ยอมให้เราไป แล้วก็ดื้อมากๆค่ะ เหนื่อยนะคะ ทีนี้นิดาจะตอบยังไงกับคอมเมนต์นี้นะคะ น่าจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ให้เราลองกลับมาสำรวจตัวเองค่ะว่ามันมีเหตุผลอะไรที่เป็นส่วนของเราที่เรายังเลือกอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้น่าจะตั้งข้อสันนิษฐานว่าน่าจะไม่มีลูก น่าจะไม่มีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าในคำพูดนี้เนี่ยมันเหมือนกับแสดงให้เห็นว่าเราอ่ะยินดีจะไปละ เราอ่ะจะไปละนะคะ แต่เขาไม่ให้เราไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัดประเด็นเรื่องของการอยู่เพื่อลูกออกไปนะคะ กลับมาที่ตัวเรานะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ทนอยู่นะคะ โดยที่เราอ่ะไม่มีส่วนใดของตัวเราที่อยากอยู่นะคะ แต่สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือมันมีส่วนหนึ่งของตัวเราที่อยากไป แล้วมันก็มีส่วนหนึ่งของตัวเราที่อยากอยู่นะคะ มีหลายๆส่วนที่ทำให้เรางงอยู่ในตัวเราเองนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น parts คือเป็น เป็นส่วน ตัวเราเหมือนมีหลายๆคนอยู่ในตัวเราอะนะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น เอ่อ multi personality disorder นะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบในหนังที่แบบว่า เออ มีบุคลิกหลาย หลายบุคลิกซ้อนกัน แล้วก็แบบ ไม่ ไม่ใช่เหมือนในหนังนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่มันคือสิ่งที่คนทุกคนมี เราเคยไปสร้าง part ต่างๆขึ้นมาในตัวเรานะคะ ซึ่ง เอ่อ งานเยียวยา เวลาที่ลูกค้ามาเยียวยามาโค้ชเนี่ย ก็จะมีงานอันนึงที่นาเรียกว่าเป็นการเข้าไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลายบุคลิกหลายตัวละครที่อยู่ในตัวเราเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นงานในส่วนที่เราเรียกว่า parts integration ซึ่งมี มีหลากหลายเทคนิคแหละนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันที่นาใช้จะเรียกว่า internal family systems นะคะ เอิ่ม ต้องบอกว่าทำไม ทำไมเราถึงไม่ควรที่จะพูดอะไรแบบนี้หรือคิดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการที่เราเอาอำนาจการตัดสินใจความเป็นอยู่ของชีวิตเราความสุขทุกอย่างไปมอบอำนาจนี้ไว้ให้กับแฟนเราเป็นคนตัดสินใจ แล้วเราก็บอกว่าเราเลือกทนอยู่เพราะว่าเขา การที่เราคิดอย่างเงี้ยมัน disempower เราก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมอะไรในชีวิตเราไม่ได้เลยนะ ซึ่งไม่ได้เป็นการดีกับตัวเราอย่างแน่นอนต่อจิตใจเราต่อความสุขต่ออะไรของเรา ถ้าเรายอมรับไปเลยว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราเลือกอยู่เพราะอะไรอ่ะยังจะดีกว่า นะคะผลลัพธ์เหมือนกันนะคะสังเกตก็คืออยู่เหมือนเดิมอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนเดิม ความสัมพันธ์ที่ทำร้ายความสัมพันธ์ที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานอะไรเงี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราเลือกอยู่เพราะอะไร มันรู้สึกดีกว่านะแล้วมันทำให้เราแบบ ไม่รู้สึกว่าเรา ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายอมรับไปเลยว่าเราเลือกที่จะอยู่เองเพราะเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคไหมคะ แล้วมันจะนำไปสู่การได้ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไหมอันนี้อันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้เราพูดแค่ถึงตอนนี้ก่อนนะคะ แต่ทำไมทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไปสร้างเหตุผล ข้ออ้างข้อแก้ตัวขึ้นมาว่าเพราะเขาไม่ให้เราไปเพราะอะไรคะ เพราะว่าเราดิวกับความจริงความขัดแย้งนี้ในใจเราไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีความสัมพันธ์นี้ทำร้ายเราแต่เราเลือกที่จะอยู่ไงถูกไหมความจริงสองข้อนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเคยพูดถึงเรื่อง cognitive dissonance ไปแล้วนะเป็นคอนเซปต์ในในจิตวิทยาที่เราทุกคนควรจะเข้าใจมันคือการที่สมองเรา เมื่อมันมีความจริงที่ขัดแย้งสองอันนี้นะอย่างเช่นเอ่อ ฉันสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ไม่ดีนึกออกไหมมันเป็นความจริงสองข้อที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้เราเกิดความวิตกกังวลรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกไม่สบายใจ นะคะเมื่อมันมีความขัดแย้งสองข้อนี้ทุกคนลองคิดตามและ apply กับเรื่องของตัวเองได้หมดทุกเรื่องเลยนะนะคะเวลาที่เราหาข้อแก้ตัวหาข้ออ้างให้กับตัวเองเวลาที่เราไม่ทำสิ่งที่เรารู้ว่ามันควรจะต้องทำเวลาที่เราทำสิ่งที่มันขัดแย้งกับเป้าหมายของเรานะเวลาที่เราพูดอย่างแต่เราทำอีกอย่างนะคะลองกลับไปดูว่ามันคือเราทำไปเพราะมันมีความขัดแย้งสองข้อที่มันอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกอึดอัดใจเราเลยต้องไปหาเหตุผลขึ้นมาอธิบายให้ความจริงสองข้อนี้มันอยู่ได้ถูกไหมในกรณีนี้ก็คือความสัมพันธ์นี้มันแย่แต่ฉันอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราก็เราก็อยู่กับไอ้ความจริงสองข้อนี้ไม่ได้เราก็เลยต้องไปหาเหตุผลขึ้นมาอธิบายว่าเขาไม่ยอมให้เราไป นะคะซึ่งนำไม่ได้บอกว่าคุณแต่งเรื่องนี้ขึ้นมานะไม่ได้บอกว่าทุกคนที่พูดแบบนี้คือแต่งเรื่องนี้ขึ้นมานะมันอาจจะมีองค์ประกอบนี้จริงๆที่เขาไม่ให้เราไปจริงๆคือเขายื้อเราเขาง้อเราพอเราเลิกหายไปอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็โทรมาง้อเรานะคะหรืออาจจะมีถึงขั้นคุกคามตามราวีเราเลยอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นรีบใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์นะคะไปแจ้งความหาตำรวจหาทนายอะไรมาช่วยนะคะเพราะว่า ความปลอดภัยของเราสำคัญมากค่ะแต่ อ่ะกลับมาที่เรื่องของเราว่า ถ้าหากว่าเขาง้อเขาง้อเสร็จแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะเราแปลว่าเราต้องกลับไปหรอ หรือเขาไม่ให้เราเลิกกับเขาแล้วเราต้องไม่เลิกจริงหรอถูกไหมฮะ ต้องกลับมาทำความเข้าใจว่าไม่มีใครบังคับให้เราทำอะไรได้ทั้งนั้นค่ะ นะคะเราไม่ใช่เด็กค่ะเราโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะนะคะการที่เราตัดสินใจที่จะเลิกหรือไม่เลิกกับแฟนเนี่ยมันคือการตัดสินใจของเรา ถูกไหมคะ เหมือนกันมีคนชอบเอาไปใช้ เอาข้ออ้างนี้ไปใช้กับเรื่องการทำงานเหมือนกัน จะลาออกแล้วเจ้านายไม่ให้ลาออก ลาออกสิบรอบแล้วเจ้านายไม่ให้ลาออกนะคะ การที่คุณจะลาออกอ่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณค่ะนะคะ คุณต้องหยุด หยุดใช้การหาเหตุผลมา เอ่อ อธิบายสิ่งที่คุณอยู่โดยที่มันไม่ใช่ความจริง เหมือนกันเลย เรื่องของการทำงานทำไมยังอยู่ เลือกอยู่ที่ ที่เดิมทั้งๆที่ไม่มีความสุข จะบอกเลยว่ามันมีอยู่ไม่ ไม่ ไม่กี่อย่างหรอกค่ะ ก็คือกลัวหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้นะคะ กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับที่ที่ดีกว่านี้นะคะ เอ่อ ชอบอยู่ที่คุ้นชิน ที่นี่ถึงแม้มันจะ toxic มันจะไม่ดี ไม่มีการเติบโตในหน้าที่การงานเลย แต่ว่าคุ้นชินนะคะ ซึ่งเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่ามนุษย์เราจะเลือกสิ่งที่เราคุ้นชิน แล้วก็คนเราโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มาอยู่ในเส้นทางการพัฒนาตัวเอง เราจะไม่อยากออกจาก comfort zone เราจะชอบอยู่ในที่เดิมๆนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ type บุคลิกภาพทางจิตวิทยาของแต่ละคนด้วยนะ บางคนก็ชอบการเปลี่ยนแปลง อันนั้นก็จะอาจจะมีปัญหาอีกแบบนึงได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ให้เรากลับมามองค่ะว่าเราอะเลือกอยู่ที่นี่เอง เราเลือกอยู่ทำไม อ่ะเนี่ยเริ่มวิเคราะห์ตัวเอง ทั้งๆที่เราไม่มีความสุขที่เนี่ย เราเลือกอยู่ทำไมแต่ถ้าเราไปสะกดจิตบอกตัวเองว่า อ๋อ เจ้านายไม่ให้ไป เจ้านายไม่ให้ไป เราก็จะคิดว่านั่นคือเหตุผลจริงๆนะ ถูกไหม แล้วเราก็จะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังใช้ เอ่อ มันเป็นกลไกการป้องกันทางจิตอย่างหนึ่งให้เราไม่รู้สึกแย่กับตัวเอง แต่การที่เราใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมองไม่เห็นความจริง แล้วเราจะแก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะทนอยู่ในที่ ที่นั้น ความสัมพันธ์ที่ทำงานที่นั้น หรือความสัมพันธ์นั้นๆ โดยที่เราไม่เอาตัวเองออกมา นะ แล้วเราก็สะกดจิตตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ไม่ ไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นให้รับผิดชอบกับการตัดสินใจและการกระทำของตัวเองก่อนค่ะนะว่าเราเลือกเองที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เราเลือกเองที่จะทำงานที่นี่ แล้วเราเลือกทำไมอ่ะ อ่ะ นั่นแหละคือ step แรกนะ กลับมา มาดูก่อนว่าเราเลือกทำไม เราเลือกที่จะอยู่เพราะอะไร เรากลัวอะไรอยู่นะคะ เรากลัวการเปลี่ยนแปลงอะไร เรากลัวหาได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เหตุผลอะไรที่เรายังอยู่นะ ใครที่บอกว่าไม่ ฉันสงสารเขา <laughs> ฉันสงสารเขา ฉันทนไม่ได้ จริงๆไม่ใช่ค่ะ คือคุณอาจจะสงสารเขาด้วย อ่า อันนี้ถูกแต่มันไม่ใช่เหตุผลหลักค่ะนะคะ ให้คุณเติมคำในช่องว่างของประโยคนี้ค่ะ ฉันสงสารเขาและจุดจุดจุด ความจริงสองข้อนี้สามารถอยู่ด้วยกันเกิดขึ้นได้จริงทั้งคู่ค่ะนะคะ เขาไม่ให้ฉันไปและฉันก็เลือกอยู่เพราะ ถูกไหมคะ ฉันสงสารเขาและจุดจุดจุดอะไรนะคะ ฉันสงสารเขาและฉันก็ไม่ไปเองเพราะฉันกลัวการเปลี่ยนแปลงฉันกลัวหาได้ดีกว่านี้ไม่ได้นะคะ ให้เรายอมรับความจริงก่อนนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะแก้ปัญหาอะไรในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเป้าหมายความรักความสำเร็จอะไรก็ตามค่ะนะคะ กลับมาคิดใหม่ค่ะ ว่ามันไม่ใช่เพราะเขาไม่ยอมให้เราไปค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่เอง และสำหรับใครนะคะที่หาทางออกให้กับความรักความสัมพันธ์ของความรักชีวิตคู่ของตัวเองอยู่นะคะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่หรือจะไปดีนะคะ หรือว่าถ้าอยู่แล้วก็ต้องการที่จะทำให้มันดีที่สุด หรือจะไปนะแล้วก็ไม่ต้องการที่ให้ความรักครั้งต่อไปมันพังแบบนี้อีกนะคะ แนะนำให้มาเข้า Awaken Couples Workshop นะคะ ซึ่งจัดวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันกับ สอง วันเต็มที่เราจะมาเรียนรู้ เจ็ด เสาหลักของการสร้างชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริงในความรักที่คุณเจออยู่ไม่ว่าปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่นะคะ มาเรียนรู้ทักษะพัฒนาทักษะยกระดับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดียิ่งขึ้น หรือในกรณีที่เลิกเนี่ยนะคะทำยังไงให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งต่อไปเนี่ยเป็นไปแบบมีคุณภาพ มาคนเดียวหรือมาทั้งคู่ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพบกันสำหรับใครที่จะมา Workshop นี้ค่ะ ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ แอท Coach Nida สอบถามได้เลยค่ะ